สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจครบจบทุกความมันในที่เดียวสามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 เริ่มต้นกันที่ วารานจะเหมือนนักเตะใหม่ของแมนยูในสั้นหน้าครับเกมแรกของวารานในสีเสื้อของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเปิดหัวพรีเมียร์ลีกที่เจอกับลีดส์ยูไนเต็ดเมื่อซีซั่นที่แล้วเป็นการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ครับราวกับเป็นซูเปอร์ร็อกสตาร์ครับในวินาทีที่วารานนั้นเดินลงสนามแฟนผีจำนวนมากต่างหยิบโทรศัพท์จากกระเป๋าครับและก็ลุกขึ้นมาถ่ายรูปแข้งใหม่ระดับโลกของพวกเขาด้วยความตื่นเต้นสุดๆแต่นั่นไม่ใช่เรื่องแปลกและเซอร์ไพรส์อะไรเพราะพวกเขาเพิ่งได้หนึ่งในเซนเตอร์แบ็กดีที่สุดของโลกมาครอบครองวารานนั้นย้ายมาจากอังกฤษพร้อมกับจิตวิญญาณแห่งชัยชนะที่ไหลพุ่งพล่านอยู่ในตัวของเขาที่เต็มเปี่ยม หลังคว้าเมเจอร์แชมป์18 รายการร่วมกับเรอัลมาดริดครับมันคือการประกาศเจตจำนงว่าพวกเขาพร้อมและสำหรับการกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ในโลกของลูกหนังอีกครั้งหนึ่งของยูไนเต็ดการมาของปราการหลังแชมป์โลกชาวฝรั่งเศสครับถูกคาดหมายว่าจะมาเป็นคู่หูกับแม็กควายครับในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเพื่อสร้างป้อมปราการที่แข็งแกร่งให้กับทีมปีศาจแดง บอกตรงเลยนะครับว่าตอนนั้นไม่มีแฟนผีคนไหนแม้แต่จะใฝ่ฝันฤดูกาลดังกล่าวจะจบลงด้วยสถิติเกมรับที่แย่ที่สุดในรอบกว่าทศวรรษของพวกเขานับตั้งแต่ฤดูกาล 1978 ถึง 1979 ถูกยิงรวมกันทุกรายการ 69 ประตูจริงอยู่ครับว่าไม่มีใครบอกได้ว่าแม้วารานฟิตสมบูรณ์และก็ลงสนามช่วยทีมได้ตลอดทั้งฤดูกาลผลลัพธ์ออกมาต่างจากนี้หรือไม่ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับคือวารานครับต้องเส้นให้กับอาการบาดเจ็บแล้วก็การป่วยของเขาอย่างต่อเนื่องเขาลงเล่นไปเพียง 29 เกมรวมทุกรายการครับซึ่งเป็นสถิติในการลงสนามน้อยที่สุดของเขาต่อซีซั่นนับตั้งแต่ฤดูกาล 2013-14 จากการที่วารานไม่สามารถเป็นตัวเลือกให้กับทีมได้ถือว่าเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ของปีศาจแดงโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาว่าในเกมพรีเมียร์ลีกที่เขาไม่สามารถลงสนามช่วยทีมได้มีมากถึง 5 เกมที่ยูไนเต็ดโดนยิงมากถึง 4 หรือ 5 ประตูครับ ซึ่งรวมถึง 2 เกมที่พ่ายให้กับลิเวอร์พูลทั้งขาไปและขากลับด้วยสกอร์ 4-0 และก็ 5-0 ตามลำดับครับ อย่างที่บอกครับว่าไม่มีใครยืนยันได้ว่าหากเกมเหล่านี้มีวารานอยู่ในสนามยูไนเต็ดจะโดนยิงมากขนาดนี้หรือไม่แต่อย่างหนึ่งที่ยืนยันได้ด้วยสถิติตัวเลขที่ชัดๆในตอนนี้คือเกมที่แมนยูครับแพ้แบบยับเยินมากที่เกิดขึ้นในเกมที่มีวารานอยู่ในสนามเพราะฉะนั้นแล้วนะครับจึงปฏิเสธไม่ได้ว่าความสำคัญของอดีตแข้งราชาชุดขาวเนี่ยส่งผลต่อทัพปีศาจแดงมากขนาดไหน ยูไนเต็ดโดนยิง 32 ประตูใน 16 เกมพรีเมียร์ลีกของพวกเขาที่ไม่มีวารานเปรียบเทียบกับจำนวน 25 ประตูที่โดนกระซวกครับใน 22 เกมพรีเมียร์ลีกที่เขานั้นเป็นส่วนหนึ่งของทีมสถิติตัวเลขไม่เคยโกหกใครครับและมันชัดเจนว่าผลงานในสนามของทีมปีศาจแดงที่มีวารานกับไม่มีวารานนั้นมันต่างกันขนาดไหนเมื่อเป็นเช่นนี้การรักษาวารานนะครับให้มีสภาพความฟิตที่พร้อมลงสนามได้ตลอดเวลา มันจะเป็นหนึ่งในเรื่องที่เทนฮากครับจะต้องมีการวางแผนและก็รีบคิด ว่าจะทำอะไรได้บ้างในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนี้ เพราะความจริงแล้วนะครับอาการบาดเจ็บเหล่านี้ครับไม่น่าจะเกิดขึ้นบ่อยขนาดนี้กับนักเตะที่มีอายุ 29 ปีอย่างวาราน โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาก่อนหน้านี้ว่าเขาเพิ่งลงสนามให้กับเรอัลมาดริดครับอย่างน้อย 40 เกมต่อฤดูกาลตลอดอาชีพการค้าแข้งของเขาในถิ่นซานติอาโกเบนาเบลครับมันเป็นสิ่งที่น่ารำคาญมากกว่าการบาดเจ็บเขาคือความถี่ในการเจ็บนี่แหละครับเพราะหากย้อนดูสถิติเราจะพบว่าสถิติที่วารานลงสนามได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่มีการบาดเจ็บเลยสูงสุดอยู่แค่ 8 เกมเท่านั้นอาการบาดเจ็บและอาการป่วยเหล่านี้นะครับของวารานไม่เพียงแต่ทำให้เขาเนี่ยต้องเผชิญกับปัญหาในการปรับตัวให้เข้ากับระบบของทีมและเกมฟุตบอลอังกฤษ แต่มันยังทำให้ทีมเนี่ยยุ่งยากในการจัดแนวรับของพวกเขาตามไปด้วยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับทีมไหนก็ตามที่สามารถเซตระบบเกมรับของพวกเขาให้มีความเสถียรและชัดเจนเมื่อหนึ่งในแข้งคนสำคัญที่สุดของพวกเขาในเกมรับต้องเข้าเข้าออกออกกับทีมแบบนั้นอีกหนึ่งข้อบ่งชี้ที่พอยืนยันได้ว่าทีมปีศาจแดงดูจะแข็งแกร่งกว่าเมื่อพวกเขามีวารานครับเป็นส่วนหนึ่งของทีมนั่นคือสถิติ 5 จาก 8 คลีนชีทครับในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นที่ผ่านมานั้นมาจากการที่มีเขาอยู่ในสนามครับและยูไนเต็ดที่มีวารานเนี่ยแพ้ไปเพียง 4 เกมเท่านั้น เทียบกับอีก 8 เกมที่แพ้เมื่อมีเขาลงสนามด้วยด้วยเหตุผลและก็สถิติทั้งหมดที่กล่าวมาครับจึงยืนยันว่าแม้เทนฮากอาจจะซื้อกองหลังเข้ามาเพิ่มเติมในตลาดรอบนี้แต่การได้วารานกลับมาฟิตสมบูรณ์ก็ไม่ต่างจากได้นักเตะใหม่เข้ามาสู่ทีมเช่นเดียวกันครับเด็กผีว่าไงสามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ข่าวต่อมาครับเทนฮากเก็บแม็กควายไม่ชัวร์ปลอกแขนกัปตันทีม เดลิเมลครับสื่อของอังกฤษครับระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับยังจะเก็บแฮร์รี่แม็กควายเอาไว้ใช้งานต่อโดยมันเป็นไปตามความต้องการของเอริกเทนฮาก แต่ก็ยังไม่ชัวร์ว่าเขาต้องเป็นกัปตันทีมต่อไปหรือเปล่าแมนยูเองนะครับยังไม่ขายแฮร์รี่แม็กควายกองหลังกัปตันทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนครับตามการรายงานของลิเมลสื่อเมืองผู้ดีซึ่งแม็กควายเองเนี่ยฟอร์มตกอย่างมากในฤดูกาลที่ผ่านมาจนมีส่วนทำให้ทีมมีผลงานที่เลวร้ายตามไปด้วยซึ่งมันทำให้เกิดการตั้งคำถามว่าเขาอาจจะไม่เหมาะสมกับการยืนแนวหลังของปีศาจแดงต่อไปอย่างไรก็ตามครับเดลี่เมลครับบอกว่าเทนฮากเองนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการคนใหม่มีการวางแผนที่จะเก็บเขาไว้เป็นหนึ่งในตัวเลือกสำหรับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กร่วมกับวารานครับแล้วก็วิกตอร์ลีเลิฟอย่างไรก็ตามครับมันก็ไม่เป็นสิ่งที่แน่ชัดว่าแม็กควายเองจะได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมหรือไม่สื่อเจ้าเดิมยังเสริมว่าเทนฮากเองหาซื้อเซนเตอร์แบ็กมาร่วมทีมหนึ่งคนหากเขาสามารถขายเอริเบยี่ฟิลโจนหรือเอ็กเชลตันสเปได้ครับ ข่าวต่อมาครับแมนยูพร้อมขายมาร์ชิยานครับในราคาที่ถูกแต่หาทีมรับซื้อไม่ได้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับยังไม่สามารถหาทีมที่รับซื้ออองโตนี่มาร์ชิยานได้เลยครับแม้ว่าพร้อมที่จะขายด้วยค่าตัวถูกกว่าตอนที่ซื้อเข้ามาเยอะก็ตามครับจากการรายงานของเดอะซันสื่อของอังกฤษครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นซึ่งเจอปัญหาในการพยายามหาทีมซื้ออองโตนี่มาร์ชิยาลครับกองหน้าชาวฝรั่งเศสตามการรายงานของเดอะซันสื่อเมืองผู้ดีนับตั้งแต่ที่เคยยิงได้ 23 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 48 นัดในทุกรายการฤดูกาล 2019-20 มาร์ชิยานเองนะครับก็ฟอร์มตกอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาโดยช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลก่อนเขาโดนปล่อยให้กับเซบีย่าด้วยสัญญายืมตัวแต่ผลงานก็น่าผิดหวังครับจนทีมดังจากของสเปนครับไม่สนใจที่จะซื้อเขาขาด เดิมทีนะครับเป็นที่เชื่อกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองพร้อมจะขายมาร์ชิยานครับด้วยค่าตัวเพียงราว 20 ล้านปอนด์ครับซึ่งถือว่าขาดทุนเมื่อเทียบกับตอนที่พวกเขาเนี่ยเคยจ่ายไปที่ 38.5 ล้านปอนด์เพื่อดึงเขามาอยู่กับทีมแต่ถึงตอนนี้พวกเขาก็ยังหาทีมซื้อกองหน้าวัย 26 ปีรายนี้ไม่ได้เลยครับเดอะซันครับเสริมว่าสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดสถานการณ์แบบนี้เพราะไม่มีทีมไหนพร้อมจะให้ค่าเหนื่อยมาร์ชิยานครับเท่ากับที่เจ้าตัวได้รับเงินจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยที่ผ่านมาครับปีศาจแดงนั้นจ่ายเงินเขาสูงถึงสัปดาห์ละ 240,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับในขณะที่ปัจจุบันแข้งชาวฝรั่งเศสรายนี้ยังเหลือสัญญากับทีมอยู่อีก 2 ปีด้วยกันครับ ข่าวต่อมาครับข่าวดีแมนยูครับยื่น 40 ล้าน ใกล้รวบอดีตลูกทีมเทนฮากเสริมแนวรุก แมนยูครับซึ่งเตรียมปิดดีลนักเตะรายแรกในตลาดซัมเมอร์แล้วนะครับหลังมีข่าวรายงานว่าสโมสรกำลังบรรลุข้อตกลงกับแข้งเป้าหมายพวกเขาในเร็ววันนี้โดยปีศาจแดงกำลังถูกวิจารณ์อย่างหนักจากการที่พวกเขาตกเป็นข่าวคราวกับนักเตะหลายรายในตลาดซื้อขายครับโดยมีชื่อของเฟรงกี้เดยองครับมิดฟิลด์คนสำคัญของบาร์เซโลนารวมทั้งเอนโทนีปีกของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับแต่ถึงตอนนี้ยังไม่มีท่าทีว่าจะได้แข้งคนใดมาเป็นผู้เล่นคนใหม่ของทีมปีศาจแดง อย่างไรก็ตามครับจากการรายงานของสื่อรายหนึ่งในอังกฤษมีการเปิดเผยว่ายูไนเต็ดนั้นกำลังเตรียมปิดดีลเอนโทนีซึ่งเป็นลูกทีมของเอริกเทนฮากหลังจากที่ผู้บริหารของสโมสรเดินทางไปที่กรุงอัมสเตอร์ดัมเพื่อทำการยืนยันข้อเสนอจำนวน 40 ล้านปอนด์และเจรจาเงื่อนไขต่างๆให้ลุล่วงแข้งวัย 22 ปีรายนี้ถือเป็นนักเตะคนสำคัญของเทนฮากเมื่อซีซั่นก่อนครับโดยเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมจากการลงสนาม 32 นัดทำได้ 12 ประตูและ 10 แอสซิสต์ในทุกรายการครับและยังถือเป็นผู้เล่นเป้าหมายของกุนซือชาวรัฐที่จะดึงมาเสริมทีมใหม่ในทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยนะครับ นี่คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ